ผมไม่ใช่นักธุรกิจ ผมเป็นช่างทำผม ผมจึงรู้ว่าควรจะทำ product อย่างไร ที่สามารถจะอยู่เคียงข้างช่างทำผม อยู่ในร้านทำผม และดูแลโครงสร้างเส้นผมและศีรษะกับทุกๆคนได้อย่างไร ไม่มีขั้นตอนอะไรมากมาย และสามารถช่วยแบ่งเบาผ่อนแรงช่างทำผมได้ คิดอยู่เสมอว่าการที่ร้านทำผมมีช่างที่ดีทำให้ร้านเจริญรุ่งเรืองไปด้วยดี แต่จริงๆแล้ว product สำคัญมากนะครับ ที่จะอยู่เคียงคู่กับร้านคุณ การทำงานควบคู่กันไปกับช่างที่ฝีมือดี เปรียบเสมือนมีช่างคู่ช่วยกันทำงาน ค้นพบแล้วครับ ที่ผมรอคอย product ก็ใช้มาเยอะทั่วเมืองไทยและทั่วโลกไม่มีอันไหนที่จะตอบโจทย์และช่วยบำรุงรักษาโครงสร้างเส้นผมและหนังศีรษะได้เลย อาการแพ้ต่างๆ รูปแบบการทำงานหรือการสร้างงานกับเคมี Touchline Hair Serum ตัวนี้เลยครับ ตอบโจทย์ทุกอย่าง ควบคู่กับการบำรุงรักษาผมระหว่างวัน ทำทรีทเมนต์บำรุงต่างๆนานา การทำเคมีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยืด ดัด หรือการทำสีต่างๆ รูปแบบของงานเคมีทุกชนิด สามารถจะใช้ร่วมกันไปได้ protect ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับโครงสร้างเส้นผมและหนังศีรษะอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยงานคุณได้ในร้านทำผมได้อย่างแน่นอน คุณจะไม่ต้องเหนื่อยและไม่ต้องกังวล ว่าการทำเคมีหรือการบำรุงอะไรต่างๆเนี่ยต้องมาลุ้นว่าจะสำเร็จหรือเปล่า จริงๆแล้ว ลูกค้าพอใจที่สุดคือจบงานอย่างไรให้ผมมีคุณภาพที่ดี ไม่เสียไม่แห้งไม่แตกปลาย เปรียบเสมือนช่างใหญ่ในร้านที่อยู่เคียงคู่กับคุณ ช่วยการทำงานได้เร็วขึ้น ขั้นตอนไม่มากมาย ทำความเข้าใจนิดเดียว คุณจะมีความสุขกับการทำงานในร้านทำผม และกับอาชีพช่างทำผม อย่างแน่นอน มั่นใจนะครับ ผมไม่ใช่นักธุรกิจ ผมเป็นช่างทำผม จึงรู้ดีว่าควรจะสรรหา product แบบไหน ควรคู่กับร้านทำผม และคุณทุกคนที่จะดูแลเส้นผมครับ Touchline Hair Serum